เอามาเรามาดูกัน ไอ้หนุ่มคนนี้ที่มันอยู่ใกล้วัดตลอดเวลาเพราะว่าเคยบวชด้วยซ้ำแล้วก็ออกมาแต่ก็ยังวนเวียนอยู่กับวัดเนี่ย ปีของเขาเป็นเลขสิบสอง เออเป็นปีเดียวกับไอ้พอของเรานี่พอหมื่นล้านของเรา ปีของเขาเนี่ยเป็นเลขสิบสองเดือนเป็นเลข สองศูนย์ วันเป็นเลขสามเก้าเวลาเป็นเลขสี่ห้าแล้วก็เทวดาของเขาเป็นเลขสิบห้า ถ้าเรามาวิเคราะห์กับคนนี้ดูคนนี้ดูแล้วกัน น้ำสามบ่อของเขาถือว่าเข้มแข็ง มันจะชอบต้นไม้สองต้นนี้มากๆก็คือต้นไม้ที่อยู่ช่องหนึ่งกับต้นไม้ที่อยู่ช่องหก แต่ตัวที่ข่มเขาก็คือทองช่องแปดแล้วก็ดิน ดินช่องสี่กับช่องกับช่องเจ็ด ที่ข่มเขาอย่างมาก เพราะว่า ทองมีอำนาจเหนือน้ำแล้วก็ดินสองหน่วยนี้ก็มีอำนาจเหนือน้ำเพราะว่าเป็นระดับคุณย่าเลยล่ะ เช่นคนคนนี้ เป็นตัวเป็นเรื่องตลกพอสมควร ตลกพอสมควรเพราะว่าความจริงนะถ้าเผื่อน้ำที่แข็งแรง ก็ต้องการต้นไม้ถ้าเขาถ้าเขาเน้นทางต้นไม้สองต้นนี้มันจะร่ำรวยมีฐานะมั่นคงทีเดียวละ แต่กลายเป็นว่าเขาไม่ได้ปรารถนาความร่ำรวยแล้วก็ต้องไม่ต้องการปรารถนามีฐานะฉะนั้นก็ต้อง ต้นไม้สองต้นนี้คือต้นช่องหนึ่งกับต้นช่องหกก็ฟ้องว่าสังขารร่างกายเขาไปผูกติดกับศาสนาเพราะแถวบนนี้แปลว่าศาสนาด้วย ในพวกเราลองคุยเล่นกันนะ ที่ก็ตั้งคำถามตลกดีว่าถ้าเปิดเขาจะวนเวียนอยู่กับวัดเนี่ย เขาควรจะวนเวียนอยู่ที่ภาคเหนือหรือภาคอีสาน ของไทยเรา
ดวงนี้ต้องหาไฟไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
หาไฟสักเม็ดนึงจะได้เจริญ
ก็คือลงใต้เหรอ เฮ้ยอย่าลืมนะฉันจะบอกอะไรกับคุณนะ คือถ้าเป็นวัดฝ่ายเหนือนี่นะก็คือแปลว่าเขายังรักษาต้นไม้สองต้นนี้ไว้อยู่ คือต้นไม้ช่องที่หนึ่งกับต้นไม้ช่องที่หกเขายังรักษาไว้ได้ถ้าเผื่อยังอยู่ฝั่งเหนือ ที่ที่เขาเกิดใกล้ๆกับที่ที่เขาเกิด แต่ถ้าเขา เว้นห่างออกมาเนี่ยเห็นไหม ก็คือมาทางอีสาน แถวโคราช ก็จะอยู่ในก็จะคือคือถ้าเผื่อทางเหนือก็ต้องแปลว่าเขาจะสิงสถิตอยู่กับแถวบน แต่ถ้าลงมาทางอีสานก็คือสิงสถิตอยู่แถวที่สองก็คือใต้กว่า ใต้กว่าขอนแก่น ถ้าเป็นใต้กับขอนแก่นเนี่ยเห็นไหมว่ามันจะเป็นโจทย์เลยล่ะเพราะว่าดินสองหน่วยคือดินมะแมกับดินช่องเจ็ด จะออกฤทธิ์ แล้ว น้ำบ่อนี้เขาไม่เขาไม่มีความปรารถนากับไอ้ดินตัวนี้หรอก เพราะดินมะแมมันเป็นพฤติกรรมการประกอบอาชีพของชาวบ้านทั่วไปแล้วก็ ดินช่องเจ็ดก็คือเป็นผลพวงมาจากดินมะแม ก็เห็นไหมว่ามันเป็นหน่วยของคุณย่าซึ่งเขาจะถูกกดดันอย่างสูง ฉันเชื่อผมนะ ดูอย่างนี้ก็ต้องแปลแปลออกแล้วพฤติกรรมที่เขาผ่านมาตลอดเวลาก็คือสังขารร่างกายเขาคือช่องหกแล้วก็การวิ่งเข้าหาสถิตอยู่กับ ศาสนาพุทธศาสนาเนี่ย ก็เป็นช่องหนึ่งซึ่งดีกับเขาแล้วเขาจะรู้สึก สะดวกโยธินกว่า อย่าลืมนะเขาเป็นน้ำอ่ะเขาจะไม่เข้มแข็งพอที่จะสู้ชีวิตด้วยตัวเองหรอก ที่เขาไปหาทางสงบนี่เป็นวิธีมองหาตัวเองเจอที่ดีที่สุดด้วย ฉะนั้นก็ขอแนะนำว่าให้เขาอยู่ทางภาคเหนือของเขา เพราะขอนแก่นก็ใกล้ๆกับภาคเหนือแล้ว ใกล้ๆกับเชียงรายแล้ว
อาจารย์ ความหมายผมคือให้เติมไฟที่เกี่ยวกับอาชีพ คือไม่จำเป็นที่จะต้อง ว่าจะต้องวิ่งเข้าไปแต่ช่องหนึ่งแสวงหาแต่ธรรมะ เพราะคนนี้เทวดาก็หนุนช่องหกให้อยู่ได้ เราก็เติมไฟเข้าไปที่ช่องหก ถามว่าอยู่เหนือได้ไหมก็อยู่ได้ อยู่บ้านเกิดก็อยู่ได้ แต่อยู่บ้านเกิดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ติดขัดนิดนึงเออถ้าถ้าแถวปียังอยู่ครบหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะมันรายได้มันจะไม่ค่อยดี ถ้ายังอยู่บ้านพ่อแม่อยู่ เอาว่าง่ายเบื้องต้นอย่างเงี้ยผมก็ถ้าถ้าถ้าโตขนาดนี้พอสมควรแล้วก็ไม่ควรอยู่บ้านพ่อแม่แล้วอะ
ประมาณสามสิบ
แยกตัวออกมาได้
ประมาณสามสิบ
ได้แยกตัวออกมาประกอบอาชีพตัวเองอะไรเองได้ละ
เมื่อปีนี้เป็นปี มหาลาภกะไอ้ต้นกะกะปีเกิดเขาด้วย
ถ้าถ้าเขาคิดแค่นี้นะอาจารย์โอ้นั้นบวชไปเลยแล้วกันจบ
นี่เติมไฟเนี่ยคุณหมายความว่าเขาน่าจะเจออะไรที่อบอบปิ้งปิ้งร้อนร้อนหอมหอมหรือไง
อ่าประมาณนั้นแหละ
คุณลืมไปอ่ะปัญญาเนี่ยแหละคือไฟ ถ้าเขาเน้นออกมาทางปัญญาเป็นฝึกตนฝึกสมาธิก็คือก็กำลังฝึกไฟอยู่นะ
ก็ถึงได้บอกอาจารย์ก็มีสองทางอะทางโลกกับทางธรรม ถ้าถ้าไปทางธรรมแล้วก็ไปบวชเลยจบ
ก็เคยบวชแล้วไงบวชจนเบื่อแล้วไงออกมาสงสัยที่เขาเลิกบวชนี่ก็อาจจะเพราะว่ายังเขายังอยู่กับครอบครัวอยู่กับพี่น้องอยู่กับญาติโยมยังเป็นห่วงพวกเขาอยู่อีจำเป็นจะต้องประกอบ
ก็ยัง
ประกอบธรรมาชีพ
ตัดไม่ขาดนั่นเองนั่นแหละ ตัดไม่ขาดก็ต้องประกอบอาชีพแยกบ้านกับพ่อแม่ก็จบ ก็ทำได้
ตอนแรกฉันดูดวงฉันยังรู้สึก
แต่ตัวเองอยากจะฝึกสมาธิก็ได้แต่
ตอนแรกฉันดูดวง ตอนแรกฉันดูดวงฉันรู้สึกแปลกใจเพราะว่าคนคนนี้ถ้าเขาตั้งใจหาสินค้ามาขายขายในท้องตลาดก็คือสินค้ามาขายก็คือคิดสินค้าช่องหนึ่งแล้วก็เอาสินค้าของเขาช่องหก แล้วก็ขายที่ท้องตลาดก็คือก็คือช่องสี่เป็นท้องตลาดเป็นทำเลที่รถลาวิ่งผ่านแล้วก็รายได้เกิดขึ้นก็คือช่องเจ็ดเห็นไหมแค่สี่ตัวนี้ก็แปลว่าอีสามารถหาเงินหาทองได้อย่างง่ายดายอยู่แล้ว ถามว่าคนคนนี้เขาเขาอยากจะมีมีอยากจะครองคู่ไหม
เทวดาหนุนก็คง
ถ้าเขาไหนๆก็อุตส่าห์ ลาศึกออกมาแล้วแล้วก็อุตส่าห์วนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่กับวัดต่างๆนานาเพื่อจะเดินจงกรมนั่งสมาธิแต่ยังไม่สามารถประกอบธุรกิจของสงฆ์เพราะว่ายังเป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องอยู่
มียาก คิดมีมีแน่แต่มียากก็ไม่ไม่ควรแต่ง
เออดูจากตรงไหน
ดูจากภาพรวมในดวงเลยครับเพราะว่าเทวดามันหนุนให้ให้ช่องหกมาได้ แต่ว่าการแต่งงานแถวเสียต่อให้มันเป็นมหาลาภกับเทวดาก็ อ่าแต่นึกนึกภาพออกนะว่ามันมันลบฐานเถาะเล่นด้วยนะ <laughs> แล้วและไอ้แถวสองกับแถวสี่เนี่ย มันก็ฟ้องกันอยู่อาจารย์ <laughs> ญาติพี่น้องญาติโกโหติกาสังคมเพื่อนฝูง มันเห็นแบบตรงๆกันไม่ได้ไงถึงแม้มันจะล็อกกันด้วยมะแม่กับวอกนะติดกันนะน้ำลบติดบวกก็ว่ากันนะ มองดูแล้วมีคู่ได้ แต่ก็ไม่ต้องแต่งอะอยู่ด้วยกันเฉย
ไม่ต้องจัดเลี้ยงแล้วก็เผลอๆก็ผู้หญิงอยู่ฝ่ายผู้หญิงผู้ชายอยู่ฝ่ายผู้ชาย
ๆประมาณนึงอะไปไปมาๆก็ได้ มันได้หลายรูปแบบ มันอยู่ที่พ่อแม่ผู้หญิงโอเคไหม <laughs> เพราะว่ามันก็ฟ้องอยู่แถวปีอ่ะมันต้องมีหนึ่งคนที่ไม่ได้เห็นน่ะ เห็นน้อยหน่อยเหลือเหลือสักคนนึงก็ยังพอไหวเออเออถนอมซะละ เออก็พอได้ละ ญาติพี่น้องสังคมมีน้อยจัดงานแค่ผูกข้อไม้ข้อมือเล็กๆก็โอเคยังพอไหวอ่ะ
โอ้ยผูกแค่ผูกข้อไม้ข้อมือมันในหัวโบราณ
แม่ยังพอไหว
และยิ่งเป็นชาวเหนือก็น่าจะหัวโบราณแบบนี้แต่จริงๆแล้วง่ายสละหมอนฤทธิ์คือ
เออ ก็
คือถ้าไม่ต้องเอิกเกริกนักนะก็ไปไปอำเภอแล้วก็จดทะเบียนสมรสเสียวัยขนาดนี้แล้วจดได้แล้วจะจะจัดเลี้ยงหรือเปล่าไปอีกเรื่องหนึ่งแล้วนั่นเป็นธรรมเนียมของสังคมเฉยๆคนนี้มันไม่ค่อยชอบธรรมเนียมสังคมเท่าไหร่
ขอให้มีอีกอย่างเลยอาจารย์ featuring
เอฟฟิกจะได้ไงเออ
ให้ป่องเลยป่องเสร็จแล้วโอเค
ถูกต้อง แต่ฉันไม่เชื่อนะที่เขาที่เขาบวชตั้งพอสมควรแล้วลาศึกออกมาเพราะจะสนองเอเอเอเรื่องเซ็กอะกูกูไม่เชื่อว่าคนนี้เขาจะ เขาจะวิงเวียนหาตัวนี้อยู่
ยังไงก็ลากมาให้มาอาจารย์เพียงแต่ว่ามันจะตกล่องปล่องทิ้งแบบใดก็แค่นั้นเอง ขนาดสมัยนี้อาจารย์ก็เห็นอยู่พระต่าง
เข้าใจไหมไอ้ไอ้ดินของเขาช่องสี่ ดินของเขาช่องสี่คือสังคมของคนนี้บวกกับดินช่องเจ็ดก็คือการปฏิบัติตัวเพื่อให้เข้าพวกกับสังคมตัวนี้ของเขาอะมันเป็นความเครียดของเขามันเป็นการถูกบังคับ เพราะฉะนั้นคนนี้จึงเป็นคนที่
มันมันก็เลยติดช่องหกทิ้งด้วยอ่ะ
หนีหนีหนีไปที่เงียบๆอยู่ตลอดเวลามีเมียกับไม่มีเมียเท่ากันจะต้องหนีไปที่เงียบๆตลอดเวลาแล้วก็พยายาม ไปยุ่งกับวัดวาอารามอยู่เรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นจิตมันชอบตรงนี้ไปแล้ว
เป็นมัคทายกไป
อีกตัวอีกอีกตัวหนึ่งที่คุณที่คุณใช้คำว่าไฟอ่ะ ถ้าเขาหาสินค้าก็ต้องเป็นสินค้าที่ทั้งอบทั้งปิ้งทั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 ้งทอดทั้งอะไรมาแล้วอ่ะซึ่งไอ้คนนี้มันมันอบปิ้งทอดมันทำเป็น มิฉะนั้นก็เออนะไม่ต้องมิฉะนั้นหรอก เขาเป็นคนรักสันโดษฉะนั้นก่อนมีเมียกับก่อนมีครอบครัวเขาก็อยู่เย็นเป็นสุขด้วยตัวมันเองได้ ฉะนั้นถ้าเขาค้าขายเขาก็ต้องช่วยตัวเอง จะจะจับ จะจับจีบซาลาเปาจับอะไรอีก็ต้องทำเองทั้งนั้นน่ะนี่คือนี่คือคนคนนี้อีถือซะว่าเป็นมนุษย์ ที่ใช้ได้แล้วก็ไม่เบียดเบียนใครแล้วก็ชอบรักสงบดีกว่า